ค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่นะคะ วันนี้กับคลิป random ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนี้ที่คุณคิดถึงแฟนเก่าก็ได้คนคุยใหม่ก็ได้นะคะ เขาคนนี้จะเลิกเจ้าชู้เพื่อคุณหรือเปล่านั่นเองนะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วยและเชื่อมั่นในไพ่โอราคุรุสำรับนี้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันได้เลยนะคะ ว่าเขาคนนี้ค่ะจะเลิกเจ้าชู้เพื่อคุณได้ไหมเขาจะทำได้หรือเปล่า กับเรื่องที่เขาทำคุณเสียใจผิดสัญญานู่นนี่นั่นเพราะความเจ้าชู้ของเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยให้ไพ่โอรากุรุบอกความเป็นไปบอกความคิดของเขาว่าเขาจะหยุดเพื่อคุณได้ไหมนั่นเองนะคะ คนคนนี้ค่ะ คิดยังไงกับคุณคะ ตอนนี้เขาหลงไหลในเสน่ห์คุณมาก ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดหรือพฤติกรรมใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเรื่องการแต่งตัวทำนู่นทำนี่นะคะ หลงไหลเสน่ห์คลั่งไคล้มากๆ เขารู้สึกเลยว่าเขาทิ้งคุณไป มันโคตรพลาดเลยค่ะ มากๆ เพราะตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์แพรวพราวเยอะมาก แล้วเขาอยากจะเสี่ยงกลับมาคบกลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาคนนี้ที่เราไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้คุยแล้วบล็อกกันไปแล้ว จะใดๆก็แล้วแต่เขา มีคนอื่นหรือเปล่าคะคนคนนี้หยุดไหมคะ มีคนอื่นไหมแม่หมอว่ามีแต่ณตอนนี้เขาแค่ ชิลๆนึกออกใช่ไหม ก็คือนั่นแหละเล่นๆแค่คุยเฉยๆตามประสาแบบว่าคาสโนวีคาสโนวาก็ว่ากันไปได้แค่แบบตัดสินใจแต่มีค่ะอันนี้มั่นใจว่า 100% ที่เขาจะหยุดไหมเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะเขายังคิดถึงวันเวลาเก่าๆที่เคยอยู่กับคุณคุยกับคุณคิดถึงค่ะเคยสิ่งที่คุณเคยทำนะแล้วสิ่งที่เขาสัมผัสไม่ได้หรือเขาไม่ได้รับรู้ไม่เห็นค่ามันนะ เขาคิดถึงวันเวลาตรงตัวมากค่ะวันเวลาเก่าๆเลยเขายังคิดถึงอยู่มากๆนะคะแล้วในใจตอนนี้คืออยากคุยด้วยมากๆอยากพูดด้วยอยากบอก อยากระบายในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เฮ้ยเป็นเรื่องงานก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะแล้วอยากคุยมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวรอดูต่อว่าเขาอะค่ะ จะเลิกเจ้าชู้เพื่อคุณได้ไหม เลิกได้ไหมเขาอยากเลิกนะ เขาอยากให้คุณเปิดใจด้วยซ้ำไปค่ะเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่หรือขอโอกาสหรือตัวช่วยเช่นผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือพ่อแม่พี่น้องคุณ ญาติพี่น้องได้หมดเลยนะคะบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่ายังมีพัวพันในเรื่องของทะเบียนสมรสกันอยู่ด้วยอะไรแบบนี้ก็จะทำให้คุณยิ่งขาดกับเขายากมากแล้วซึ่งเขารู้เลยคิดว่าอยากขอโอกาสหรือขอหาคนช่วยเช่นพ่อสื่อแม่สื่ออะไรแบบนี้ด้วยนะคะสรุปเลย นะคะว่าเรื่องราวของคุณกับเขาถ้าได้กลับมาคุยกันจริงๆแล้วเขาจะหยุดเพื่อคุณไหมคะเรื่องความเจ้าชู้เนี่ยค่ะหยุดไหมคะ ถามว่าหยุดไหมคนคนนี้สับสนสองจิตสองใจเลยแม่หมอมั่นใจว่าหยุดไม่ได้ 100% นะคะไม่ได้ 100% อาจจะดีแค่ในช่วงแรกๆอะไรแบบนี้แต่บางคนแต่นะคะเพราะไพ่สรุปแบบนี้อาจจะหยุดเพราะลูก ถ้าคุณมีลูกด้วยกันมีทะเบียนด้วยกันมีนู่นมีนี่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะคนคนนี้จะหยุดเพื่อเด็กคนนี้และยิ่งเป็นเด็กผู้หญิงอ่ะเขาอ่ะมีสิทธิ์ที่จะหยุดตรงนี้มากๆอะไรประมาณนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกทุกคนก่อนเลยที่เข้ามาดูคลิปแม่หมอแรนดอมคลิปนี้นะคะว่าความเป็นไปของหน้าไพ่โอรากุรุอยู่แค่ช่วงปัจจุบันช่วงนี้เดือน2เดือนมันไม่ใช่ตลอดชีวิตของคุณนะคะอย่าเพิ่งมโนไปเลยว่าอ๋อมันตลอดชีวิตหรือเปล่าที่เราได้ดูคลิปวันนี้กันไม่ใช่นะคะโอเคตามนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีและอย่าเพิ่งไปทะเลาะกันนะจ๊ะขอให้เป็นแนวทางให้แค่เราป้องกันเฝ้าระวังเขาไว้ก่อนแค่นั้นเองนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ